มารายงานองุ่นอีกแล้วพี่น้อง เนี่ย องุ่น องุ่นรุ่นแรกของผมก็ไม่โตเท่าไหร่นะพี่น้องสี่ห้าเดือนแล้วเนี่ย ไม่โตเท่าไหร่ผมก็ยังไม่มีเวลาจะบำรุงเขาพี่น้อง ไม่มีเวลาจะบำรุง ก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดา เนี่ยไม่มีเวลาจะบำรุง เพราะว่า ยังทำนู่นทำนี่ยังทำเสาค้างก็ยังไม่เสร็จ ค้างองุ่น ค้างองุ่นผมก็มีอยู่สองอย่างนะค้างรูปตัวทีกับลูกตัววายพี่น้องตอนนี้กำลังทำค้างรูปตัววายอยู่ยังไม่เสร็จครับน่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะครบถ้วนเสร็จ เดี๋ยวฝนก็จะมาพี่น้อง เนี่ยองุ่นผมยังไม่โตนะพี่น้องสี่ห้าเดือนแล้วไม่โต เนี่ยก็ปล่อยเข้าไปพี่น้อง ปล่อยเข้าไปก่อน เดี๋ยว ค่อยปรับปรุงดัดแปลงเอาไปเรื่อยๆค่อยๆทำไป พี่น้อง นะ วันนี้จะมารายงานเรื่อง อ่าเกี่ยวกับองุ่น อ่า องุ่นโดนโดนแมงมันกัดนะผมรายงานไปครั้งหนึ่งแล้วคลิปไหนก็ จำไม่ได้ละ นี่ ที่มันโดนแมงกัดพี่น้องมันกัดจนรอบเลย อ่าเป็นแผลยาวนะพี่น้อง เป็นแผลอย่างยาว นะนี่รู้สึกว่าจะสองเดือนแล้วนะพี่น้องเขาก็ยังไม่เข้าเขากำลังจะ เขาเขากำลังจะขยับขยับขยับลงมา นะ เนื้อเนื้อเซลล์ของเขากำลังจะขยับลงมา พี่น้อง ผมก็ ใช้ปูนใช้ปูน กินหมากเนี่ยแต้มแต้มทาเอาไว้นะพี่น้อง เขาค่อยๆขยับลงมาจวนจะเต็มแล้วเหลืออีกเหลืออีกไม่มาก เหลืออีกไม่มากจวนจะเต็มแล้วส่วนมากเขาจะขยับข้างบนลงมานะพี่น้องแต่ข้างล่างนี้ไม่ขยับขึ้น สังเกตดูองุ่นผมต้นนี้ไม่โตไม่งามพี่น้องใส่ปุ๋ยได้ก็ไม่งาม เนี่ยผมใส่บ่อยนะใส่ปุ๋ยใส่ได้ก็ไม่งามเพราะว่า เพราะว่าเซลล์เขาส่งอาหารไม่ได้พี่น้อง เซลล์ส่งอาหารไม่ได้ที่เขาอยู่ได้ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะ ลำต้นช่วยเลี้ยงแค่นั้นเอง เซลล์นี่ไม่สามารถนำอาหารไปไป ไปไปส่งใบให้เจริญงอกงามได้เลยดูใบเหลืองเลยพี่น้อง ใบเหลืองยอดแดง นะ ยอดแดงแต่โตก็ไม่โตนะพี่น้องเป็นเรียวๆ เป็นเรียวๆไม่โต เนี่ยยอดแดงๆใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่ ส่งอาหารไม่ได้อะพี่น้อง นะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ไอ้แมงเจ้าเวรเจ้ากรรม มันมาแทะจนรอบ จนรอบต้นนะพี่น้อง แทะเอาแทะเอาผิวแทะเอาเซลล์เอาเปลือกภายนอกไปพี่น้อง เออ ประมาณประมาณนิ้วเศษๆอ่ะพี่น้องประมาณนิ้วเศษๆนี่เขาขยับลงมาเรื่อยแล้วผมก็เที่ยวเอา เอ่อพวก กันเชื้อรามาแต้ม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 เอาไว้อีกไม่นานนะคงจะเต็มพี่น้อง อีกไม่นานคงจะเต็ม เนี่ยมารายงานให้พี่น้อง พี่น้องเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าและทำยังไงมันถึงจะ อ่า มันถึงจะเชื่อมกันเร็วพี่น้องช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าพี่น้องเคยเจออย่างนี้ไหม เจออย่างนี้แล้วช่วยบอกด้วยครับจะทำยังไง จะแก้ไขยังไงมันถึงจะเร็วๆไม่งั้น อันต้น องุ่นต้นนี้มันก็แค่แกนอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องมันไม่ไปไหนมาไหนอีกทีมันแค่แกนจนกว่า จนกว่าเยื่อ เยื่อผิวข้างนอกเขาจะถอดลงมาเชื่อมกันจนเต็มมาแล้วแล้วเขาถึงจะส่งอาหารได้ผมคิดว่างั้นนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> พี่น้อง โอ้โหมันช่างทรมานเหลือเกิน เออ ถ้ามันพูดได้มันพูดแล้วนะพี่น้อง <laughs> อืมไม่โตต้นนี้ไม่โตครับ เป็น เป็นองุ่น สายพันธุ์อะไร ซูเปอร์สวีทพี่น้องต้นนี้ไม่โตเนี่ยใบเหลืองอ๋อยยอดแดงแจ๋ เนี่ย กิ่งก้านแดงแจ๋ รับไม่ได้เลยรับอาหารไม่ได้ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยพี่น้องเคยเคยเป็นเคยแก้ไขยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้รายงานไว้เพียงแค่นี้ สวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่งตำบลกุดมังหามอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ รายงานพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้เผื่อมีคลิปดีๆมาแจ้งพี่น้องทราบสำหรับคลิปนี้ปัญญาพารวยขอกราบสวัสดีครับ